นี่กินกับ เอแคร์ใส่เหมือนเดิมซ้อนกัน นี่ลองกินครับเลยอะ
All my life I've barely spoken. Your words have been so broken. I've been under your hypnosis.
ฮัลโหลกลับมาพบกับ vlog ของผมอีกเช่นเคยนะครับ vlog ครั้งนี้ผมจะพาทุกคนไปกินโดนัท Krispy Kreme นะครับผม <laughs> คือถ้าถามเนี่ยว่าจะกินกี่ชิ้นตอนนี้เนี่ยผมยังไม่บอกคุณหรอกผมจะไปบอกที่หน้าร้านนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะ มันถึงเวลาละที่เราจะไปร้าน Krispy Kreme นะครับผมอยู่แถวเซนลาดนะฮะ ไปกัน โอเค 1 2 3
คน
ฮะ
เอาโดนัทกี่ชิ้น
เอามาสัก12เลยก็ได้ โอเคได้แล้วปะ12ชิ้นปะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินฮะ โคตรอร่อยลองกินดู ตอนนี้คือเราอยู่ที่ร้านบอนซอนเรียบร้อยแล้ว คือมาหาที่กินเนี่ยสั่งไก่มาเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้คือกินโดนัทอยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องรีบกินอันนี้ให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินน่องไก่ก่อนนะ คือแบบทั้งอยากกิน Krispy Kreme แต่ก็หิวข้าวเหมือนกัน เพราะงั้นเราเลยเลือกกิน Krispy Kreme กันก่อน คนละชิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวรีบกินโด Krispy Kreme โคตรอร่อยอ่ะ Krispy Kreme โอเค หมดแล้ว โอเค ตอนนี้เรากินหมดคนละชิ้นเรียบร้อยแล้วนะใบเฟิร์นเหลือนิดนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยว กินโดนัทกันต่อ <laughs> คืออย่างนี้นะครับทุกคนผมมีอะไรจะมาบอก คือตอนแรกอ่ะเรา plan อ่ะจะไปกิน Krispy Kreme อ่ะที่สวนรถไฟใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยเขาอ่ะไม่ให้เอาเข้า คือเขาไม่ให้อาหารเอาเข้าไง เพราะว่าเราแบบถือกล่องใหญ่อย่างเงี้ย เดินเข้าไปแล้วแบบเขาแบบ no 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 มาเดี๋ยวเรามากินต่อดีกว่าอ่ะคุณหยิบเลย โอเค
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นนะอ่ะแล้วผมหยิบต่อ คือตอนนี้ยังรู้สึกว่ายังกินได้สบายสบาย โคตรหวาน
อืม
แต่ก็อร่อย ไหวไหมเนี่ย
คุณนับถือศาสนาอะไร
ศาสนาพุทธ
พุทธบุดดิสด้วย
ไม่พุทธสีศาสนายี
อะไรอ่ะ
เอาไม่ห่า ผมได้ซื้อขนมมา นี่ เดี๋ยวเราจะเอาโดนัทมากินกับอันนี้นะ ไม่รู้จะ work ป่ะ ต้องลองเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้
แยมโร
แยมโร แต่มันเป็นเหมือน coffee roll นี่นะ ดู น่ากินไหม เดี๋ยวลองกินดูนะ ว่ารอดป่ะ
<laughs>
เป็นไงก็ไม่อะไร <laughs> แต่ก็ใช้ได้มันก็มีความนุ่มๆของไอ้ตัวเนี้ยชื่ออะไรอะเค้กนะ
ชอบหน้าที่แบบ
<laughs> ยูทูบเบอร์ที่มันกิน12ชิ้นกินได้ไงวะเอาจริง มันโคตรเยอะเลยนะ
วิ่งไปถึงดาวอังคารอ่ะ
ไม่เป็นไรผมต้องกินอีกเอาจริงยังมีอีกนะที่กินได้ด้วยอีก เอเคชิ้นเท่าโดนัทเลยนี่ใส่เหมือนเดิมซ้อนกัน เด็กอ้วนไหม เด็กอ้วนมาก ลองดูนะชิมปะ นี่ลองกินคำใหญ่ๆ โคตรอร่อยดูไส้ดิ อันนี้อร่อย
โอ้ยดูไส้เยอะมาก
โอ้
เอออันนี้ work
อันนี้ work มาก
อืม
คำสุดท้ายนะ big bite โอ้
<laughs>
<laughs> คือตรงนี้มันก็จะเป็นแบบแหล่งรวมโค้แบบคอลเลกชันนะครับแต่ว่าคอลเลกชันที่เรารักที่สุดคือ
Krispy Kreme
อ้าว อร่อยไหม <laughs> คุณสั่งอะไรมา
กะเพราหมู
กับ กะเพราดาวโคตรคลาสสิกของผมก็คลาสสิกเหมือนกันสั่งยำมาม่ามา <laughs> เฮ้ย แต่เหมือนเราลืมอะไรบางอย่างวะ
ลืมได้ไงอ่ะ
นี่ลืมได้ไงอีก Krispy Kreme นรก เดี๋ยวกินต่อเลยนะ เดี๋ยวมันไม่จบเลยอีก5ชิ้นนะเนี่ยลองเปิดดูเนี่ย5ชิ้น คุณกินอีกป่ะ คนละชิ้น Cheers <laughs> ไม่จบ อ๋อ ก็ยังอร่อยอยู่อ่ะลองกินดู <laughs> คุณผมมีอะไรจะนำเสนอ
คือ
เราเปลี่ยนมาเป็นแบบฝั่งชุบกันไหมใครแพ้กิน <laughs> คือตอนเนี้ย
เอาจริง
ผมกินไม่ไหวแล้วเรามาฝั่งชุบแข่งกินดีกว่า
ได้
ตอนนี้คืออยู่จุดที่ว่าแบบว่าไอ้นี่อ่ะ เหมือนแบบกิน2ชิ้นอ่ะพร้อมยัง นี่เอ้ยผมออกกระดาษนะ คนแพ้เท่านั้นที่จะออกกรรไกรเนาะ
ชนะ
อ้ำแตกเลยเฟิร์น
โคตรเร็ว
<laughs>
คือแบบมันอิ่มมากอะ
เอาแฟร์ๆไงคุณ เอากล้องดูอยู่กล้องดูอยู่ อร่อยไหม
จะไม่เห็นเฟิร์นกินโดนัทอีกต่อไป
น่าสงสารจังเลยส่วนผมก็นั่งชิลไม่ต้องกินแล้วโดนัทเพราะผมอ่ะกินไปแล้วแบบ กี่ชิ้นนะ 8ผมกินไป 8 ชิ้นแล้วอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้อะคุณหลอกเขานะเว้ย
โอเคมาเดี๋ยวเจอกันบอกหน้าเอ้ยกินจริงดิ ไม่มันมีการแอบเก็บด้วยคนมันมีการแอบเก็บ
มันอิ่มมาก
กินกินกินต้องกินต้องกินอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราทิ้งอ่ะ
เอ้ย ของอย่างนี้เราต้องห้ามโกหก กินกินกิน โอเค เดี๋ยวเจอกันฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอิ่มสัสๆเลย
ขอตัวไปเบิร์นก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มากินให้หมด
คือเขาก็บอกไม่ให้อาหารเข้าไปคือเราแบบโคตร fail เราก็เลยแบบโอเคเรามาถ่ายแบบกินกันบนรถก็ได้นะครับ <laughs> เอาใหม่ได้ไหม